วันนี้นะครับได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวนะครับ Canon EOS M50 Mark II ในตระกูล M50 นะครับเป็นกล้อง Mirrorless นะครับที่เป็นไซส์ APS-C ของทาง Canon นะครับซึ่งมันได้ถูกพัฒนาขึ้นนะครับและใน M50 Mark II เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างเซนเซอร์นะครับก็เป็น APS-C CMOS นะครับขนาด 24.1 ล้านพิกเซลนะครับระบบประมวลผลนะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของ DIGIC 8นะครับก็จะตอบสนองความเร็วได้นะครับแต่ว่ายังไม่ถึง DIGIC X ที่เป็นรุ่นพี่ใหญ่ๆนะครับอย่างพวกซีรีส์ R นะครับเพราะซีรีส์ M เนี่ยถือว่าเป็นกล้องที่อยู่ในส่วนของ beginner นะครับแต่สิ่งที่พัฒนามานะครับก็คือระบบนะครับ AF นะครับ ในระบบ Auto Focus นะครับก็เป็น Dual Pixel CMOS AF นะครับซึ่งมันจะหาโฟกัสเนี่ยจาก dot pixel กันนะครับก็เป็นจุดเด่นของตัว Canon เองนะครับแต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นมานะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือระบบ Eye Detection ซึ่งใน M50 ตัวก่อนนะครับจะเป็น Face Detection ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ในตัวนี้ถูกพัฒนาขึ้นนะครับในตัว Mark 2เนี่ยทำให้สามารถนะครับหา Eye AF ได้ถึงแม้จะเห็นใบหน้าของตัวแบบหรือดวงตานี้มีขนาดเพียง 5% นะครับของ พื้นที่ทั้งหมดในภาพนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนานะครับในกล้องรุ่นเล็กนะครับที่ Canon เนี่ยจับเทคโนโลยีเนี่ยระดับรุ่นพี่เนี่ยยัดลงไปนะครับ ก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยถ่ายภาพบุคคลเนี่ยและโฟกัสที่ดวงตาได้อย่างแม่นยำและนอกจากนะครับระบบโฟกัสที่จะเป็น Single Focus ที่จะ track ดวงตาได้อย่างง่ายดายเนี่ยในส่วนของ Servo เหมือนกันนะครับ Servo AF ในการถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ยถ้ามีบุคคลในภาพเนี่ยไม่ว่าเราจะหมุนไปหมุนมานะครับมันก็จะวิ่ง track นะครับโฟกัสไปหาตัวแบบเลยอย่างวันนี้ที่ทาง Canon ทำให้ดูนะครับเนี่ยผมถ่ายวิดีโอมามันอาจจะดูไม่ค่อยชัดสักหน่อยนะครับแต่รอเดี๋ยวตอนที่เอาตัวกล้องมา ทดสอบอีกทีเนี่ยก็จะได้เห็นกันชัดขึ้นนะครับถ้าจากในวิดีโอเนี่ยนางแบบเนี่ยเดินไปเดินมาหมุนไปหมุนมานะครับแม้แต่หันด้านข้างเนี่ย ระบบ Eye Detection นะครับของ M50 Mark II เนี่ยก็ยังตามจิกนะครับแม้ตัวแบบหันข้างเนี่ยก็ยังเกาะติดนะครับเห็นดวงตาคือถ้ามันเห็นดวงตาเนี่ยมันเจาะเข้าไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นดวงตานะครับระบบของตัว AF Detection เนี่ยมันก็จะเป็น track หน้าหรือ track หัวนะครับก็เป็นเทคโนโลยี ใหม่ที่อยู่ในตระกูล R นะครับของ Canon ก็มาอยู่ใน M50 Mark II เช่นกัน และต่อมาก็จะเป็นในโหมดของ Spot AF เป็นแบบ Servo ที่ตามจิกเลยนะครับ Servo ตามจิกแบบเกาะติดเกาะติดเลยแล้วก็ ในตัวของการถ่ายภาพนิ่งเนี่ย Spot Servo เนี่ยสามารถทำงานได้ตอบสนองดีนะครับทดสอบให้เราดูกันวันนี้นะครับ M50 Mark II เนี่ยสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับได้สูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น one shot ก็คือโฟกัสครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มัน shoot ไปเนี่ยมันจะถ่ายภาพได้ต่อเนื่อง 10 เฟรมต่อวินาที แต่ถ้าเราเปิดระบบ Servo AF นะครับที่มันจะ track ตามวัตถุเนี่ยก็สามารถทำความเร็วได้ถึง 7.4 เฟรมต่อวินาทีและก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะจากตัว M50 รุ่นก่อนนะครับมาเป็น Mark 2 ตรงนี้ แต่จากวันนี้ที่ได้ไปในงานเปิดตัวมาเนี่ยเหมือนว่านะครับ M50 Mark II เนี่ยจะเน้นหนักไปในเรื่องของวิดีโอนะครับในส่วนของโลกโซเชียลที่เป็นทั้ง live streaming นะครับแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอแนวตั้งได้ด้วยนะครับอย่างพวก TikTok อย่างเงี้ยนะครับเวลาเรา ตั้งกล้องเนี่ยเป็นแนวตั้งนะครับบันทึกวิดีโอนะครับแล้วเวลาเราอัปโหลดนะครับวิดีโอลงไป ในตัวสมาร์ทโฟนหรือมือถือของเราเนี่ย ภาพวิดีโอมันก็จะเป็นแนวตั้งเลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลานะครับโยนเข้าแอป หรือว่าปรับตั้ง ให้มันเป็นจากแนวนอนยาวๆนะครับ ให้มัน crop เข้าไปให้เหลือแค่ แนวตั้งแคบๆ ซึ่งจะเสียพิกเซล แต่ตัวนี้เราสามารถได้วิดีโอแนวตั้งเนี่ยแบบ เต็มไฟล์ของมันก็ถือว่า เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับในกล้องในตระกูล EOS นะครับของ Canon ในส่วนของวิดีโอ 4K นะครับก็จะเป็น 24 เฟรมกับ 25 เฟรมต่อวินาที ซึ่งจริงๆแล้วในกล้องตัวนี้ผมว่าเขาเน้นหนักในเรื่องของการสตรีมมิ่งมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถถ่ายทอดสดนะครับ ก็คือ live streaming เนี่ยด้วยตัวมันเองเพียงแค่จะต้องมีตัว device ที่เป็นตัว Wi-Fi นะครับ ปล่อย Wi-Fi ให้กับกล้องนะครับ หรือว่าจับสัญญาณ Wi-Fi จากที่ใดที่หนึ่ง นะครับ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็พอเราเปิดระบบการทำงาน live streaming มันก็จะยิงสดขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกับFacebook หรือว่าเชื่อมต่อไว้กับ YouTube นะครับ มันก็จะสตรีมมิ่งออกไป โดยอัตโนมัติไม่ต้องผ่าน OBS หรือไม่ต้องผ่านระบบคอมพิวเตอร์ใดๆนะครับ ขอแค่มีตัวปล่อย Wi-Fi ให้กับตัวกล้อง กล้องก็ live stream ได้เลย ก็ทาง Canon เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าที่ไหนมี Wi-Fi คุณสามารถทำ live streaming ได้ทุกที่โดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ใดๆ และนี่ EOS นะครับ M50 Mark II นะครับเป็น Clean HDMI แล้วเรียบร้อยและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเคยลองนะครับ M50 นะครับพอมาลอง M50 Mark II เนี่ยสิ่งที่ ผมชอบนะครับก็คือพอเวลาคุณต่อช่อง HDMI นะครับ จอไม่ดับ นะครับ คุณสามารถควบคุมทุกอย่างเนี่ยบนหน้าจอได้ด้วยนะครับ ซึ่งในตัวของ M50 เมื่อก่อนเนี่ยพอเวลาคุณต่อพวก output ที่เป็น HDMI เนี่ยจอที่ตัวกล้องเนี่ยมันดับไป คุณก็จะไม่สามารถควบคุมอะไรมันได้เลยนะครับ แต่ว่าในตัวของ M50 Mark II เนี่ยคุณสามารถควบคุมทุกอย่างได้เองแล้วนะครับ หรือบางคนแบบเฮ้ยฉันอยากจะแบบต่อ HDMI เข้าไปเก็บไว้ใน external hard disk หรือว่าฉันอยากจะต่อเข้ากับทีวีนะครับ ดูกับจอมอนิเตอร์อีกอันนึงนะครับ แต่คุณก็ยังสามารถนะครับ ควบคุมนะครับ touch screen แตะนู่นแตะนี่นะครับ ทุกอย่างได้หมด เพราะว่าหน้าจอนะครับเป็น เป็นสามารถแตะได้แบบทุกอย่าง 100% นะครับ ควบคุม track AF หรือว่าเข้าตั้งค่าใดๆนะครับขณะที่คุณต่อ HDMI เนี่ยได้หมดนะครับแล้วรุ่นของ 50 เนี่ยคือคุณเสียบปั๊บเนี่ย ก็จบเลยนะครับจอมันดับคุณควบคุมอะไรไม่ได้ต่อให้เป็นจอทัชสกรีนก็ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาให้สามารถทำแบบนั้นได้แล้วนะครับ และเจ้าตัว EOS M50 Mark II นะครับยังสามารถถ่ายวิดีโอ Time Lapse ที่เป็น 4K ได้ด้วยและยังสามารถถ่ายวิดีโอ Slow Motion แบบ HD นะครับที่ frame rate 100 กับ 120p ได้ด้วยนะครับคุณก็สามารถถ่ายภาพ Slow Motion เพื่อเก็บ feel นู่นนี่นั่นเอาไว้ดูได้นะครับและเจ้า EOS M50 Mark II นะครับยังรองรับนะครับระบบ Canon Cloud หรือ image.canon นะครับในตัวนี้เราก็จะมี Cloud ของ Canon เนี่ยเอาไว้ให้ใช้ฟรีนะครับคุณสามารถอัปโหลดทั้งภาพนิ่งและวิดีโอขึ้นไปไว้บน Cloud ของในตัว Canon ได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมานะครับก็คืออุปกรณ์เสริมนั่นเองนะครับอุปกรณ์เสริมที่วันนี้ทาง Canon เนี่ยบอกเนี่ยมีอยู่2ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยก็คือเป็น ที่เขาเรียกว่า Canon Tripod Grip นะครับ เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Canon Tripod Grip HG 100 TBR นะครับมันเป็นทั้งขาตั้ง3ขานะครับขนาดเล็กแล้วก็ถือเป็นไม้เซลฟี่ได้แล้วมันก็ ติดรีโมทนะครับอยู่ที่ตัวมันด้วยก็สามารถกดบันทึกกดนะครับหยุดบันการบันทึกนะครับ ได้ที่ตัวของขาได้เองนะครับและอีกอันนึงนะครับก็คือ ไมค์นะครับของ Canon ก็คือ Canon Stereo Microphone นะครับ DME 100นะครับที่จะใช้งานควบคู่กันนะครับสำหรับสาย Vlog หรือสาย Streaming นั่นเอง ในส่วนของราคานะครับทาง Canon วันนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งนะครับก็บอกแค่ว่าจะแจ้งราคาเนี่ยในเดือนธันวาก็หรือเดือนหน้านี่เองนะครับและในงานนี้นะครับ Canon ก็เปิดตัวนะครับเลนส์ในตระกูล RF นะครับขึ้นมา2ตัวก็คือเป็น RF 50 mm f 1.8 STM นะครับแล้วก็เป็นเลนส์ telezoom นะครับ 70-200 FCL IS USM แล้วก็แฟลช speedlight ตัวใหม่ของ Canon นะครับที่ชื่อว่า EL1 นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอให้ได้มาทดสอบก่อนนะครับแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้สวัสดีครับผม